ใช่เอันมาอย่างอกำลังกายทัี่ได้ถ่ายรูปบรรยากาศให้พี่น้องบึงได้จดัะเ้อร์อยาติดตามกันเมาดีพี่น้องดีเธอนั้ก็ก็อ go, go. โอ้แบบนใช่ถ่ายบรรยากาศเนะพี่น้องถ่ายบรรยาาพพี่น้อง ถ่ายภาพพี่น้องเมืองซันบอพี่น้องใส่มือจับมาหนิถ่ายตัวเมืองโมเดลเวฟในกลางเมืองเลยถ่ายบริเวณกลางเมืองพี่น้องอาจะสั่นได้หนึ่งเล้อพี่น้องบันน้จับคากองบันน้เอาคากองมาใส่มือ สั่นให้หนึ่งได้ขอโทษขอภัยเดี่น้งองเด้อขอภยัยได้ขอโทษขอภัยเด็ก้งองจะสั่นได้หนึ่ง ละไผ่ด้วยเนาะพี่น้องเด้อสั่นด้วยหนึ่งพี่นอ้องบรรยากาศยามแดงพี่น้องในกลางเมืองแต่จักกางเมืองบ้องประบัง่ะย่างะมะไอันเล้บอเล็ลืมพากล้องมาได้ได,ได้แต่ถ่าย แดนไปก่อนนะพี่น้องหายหอดุ่นละได้ยาบเทียมมาเถไดเด้อเจ้าตามหลวลงพ่อมองังเอ็นดี้ตอนหายนนคนเดียวพี่น้อง้อถ้าผู้ดได้มากคิดแปลงกับขอสวยกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ดีเด้อเจ้า ก็กีฬาขีใ่ใหม่ๆม,มานนออกกํลังกายจับตุยมาลายก็เลยเอมาเอานําเถือออกก่อนจับห่าเพียงกับนี่ผมมาจับหนี้ห่ะ ซีตึงนี่แหละพี่น้องเลยเูซีตึงนะลองขึ้นผู้ซีอีกรอบพี่น้องเอาความสูงตึงเฮ้ยว่าสิขึ้นลอดวะมานันีท่านมาเนี่ยเอาน้องท่านมาขึ้นนดพี่น้อง แค่สวยปว่าแล้วก็บโทษขอไฟได้จ่าเลอกองจะสั่นเลยหนึ่งจัง มงามพี่น้องแต่งกันยังเราพบเพีงจะได้กันับภาพน้ำทางกันได้พี่น้องเด้อเดี๋ยวเราใหู้้ปกคองเนี่ยยว่าไป เด้อพี่น้องเด้อกอบจายลาจติดตามสองเพลงผัดทิ้งนอนจีตาบไปยตะขอหายพี่น้องหาก,กดติดตามกดซับสไคร b ์กดกระดิ่งเกิอแจ้งเตือนลิดใหม่ๆเด้อเป่าเด้อจ้าเด้อขอบใจายลาเจ้า